ก็ไม่รู้ว่าป้ายแดงไปมาทั่วทั่วทิศทั่วทางแล้วไม่เคยเห็นโดนตำรวจเรียกนะคะปกติ <laughs> ไม่เคยไม่เคยโดนเรียกถ้าจะถ้าอยู่กรุงเทพอะ เรียกเรียกมันเพราะว่าด่านมันเยอะก็จะโดนตรวจแอลกอฮอล์ เป่าก็เป่าได้ค่ะมาเลยค่ะ จะให้เป่าก็เป่าได้เพราะว่าไม่เคยดื่ม ไม่เคยดื่ม ป้อมปุ้ยอาบน้ำแล้วเหรอไปไหนมา ไปไหนมาไปเที่ยวไหนมาเนี่ย ไหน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 ไปเที่ยวไหนมา <laughs> ไปเที่ยวไหนมาทุกคนอยู่ไก่ปุ้ยไปก่อนนะ ชิเข้าห้องน้ำแต่ไปไหนมา ไปไหนมา ไปเที่ยวมาใช่ไหม ฮะ ไปเที่ยวมาใช่ไหม แป๊บหนึ่ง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  มีค่ะฝุ่นก็มี ฝุ่นต้องมีเป็นเรื่องปกติ ฝุ่นต้องมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เดี๋ยวเปลี่ยนไม้ เปลี่ยนไม้ไลฟ์สดก่อน เตรียมชาร์จแบต เตรียมชาร์จแบตก่อนนะคะ เตรียมชาร์จแบตฉ่ำก่อน เดี๋ยวไลฟ์สด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคนใจเย็น ไม่ต้องร้องไห้ทุกอย่างโอเค บ้านสะอาดมากๆขอบคุณค่ะ ที่จริงบ้านมันก็ควรต้องสะอาดนะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นที่อาศัยของเราอะบ้านบอกนิสัยเจ้าของได้นะคะ ไม่ได้ว่าใครนะพูดให้ฟังเฉยๆ วันนี้อ๋อเซนแชร์แชร์ เดี๋ยวต้องแชร์ลิงก์ให้เขา ต้องแชร์ลิงก์ให้เขาหน่อย งึบ ผมก็ไม่จะเป็นทรงเป็นเซ็งอะไรเลย ไปเรื่อยเปื่อยแฉะ สวัสดีคุณแพรรี่บ้านน่าอยู่มากขอบคุณค่ะ ว่าแม่จ้อเหรอไม่ได้ว่าใครอย่าเอาดิฉันไปว่ากับใคร ดิฉันไม่ได้ว่าใครแค่พูดให้ฟังว่าบ้านมันบอกนิสัยเจ้าของได้ ถ้าบ้านรกสกปรกก็แปลว่าเจ้าของเป็นคนขี้เกียจไม่มีความเป็นระเบียบวินัย ก็ถูกปะล่ะ ก็บ้านรกอ่ะบ้านสกปรกอ่ะ เออ ขนาดขนาดบ้านยังไม่ทำความสะอาดเลย ขนาดบ้านน่ะยังไม่สะอาดเลยอ่ะ แล้วอย่างอื่นจะสะอาดปะล่ะ <laughs> ฮะขนาดบ้านยังไม่ทำความสะอาดเลยอะ แล้วอย่างอื่นจะสะอาดไหมเนี่ย ไม่ลงไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวรอไอ้นี่เลยรอ พี เค เลยเอ้ยไม่ใช่รอ พี เค รอ รอขึ้นจอกับอาจารย์แล้วก็ใดๆ ไปเลยขี้เกียจละชาร์จแบตละ ชาร์จแบตรอแล้ว บ้านน่าอยู่ดูอบอุ่นด้วยครับคุณค่ะ มันก็จะมี feeling มันอยู่ที่ฟงเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ด้วยนะดิฉันใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้เป็นส่วนใหญ่ดิฉันรู้สึกมันมีเสน่ห์ไม้องค์ไม้โอ๊ก ความไม้แล้วก็ ไม้ที่มันเป็นแบบ มันมีความเป็นมินิมอลนิดนึงเนี่ย มันจะได้ให้ feeling อบอุ่น นิดนึง นะมันก็เรามันอยู่ที่เราเลือกเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะ เฟอร์นิเจอร์เตียงเติงดิฉันก็ใช้ไอ้นี่หมดเลยเตียงก็ใช้เตียงไม้หมดเลย ไม้โอ๊ก ซื้อมาจากลังลัก เฟอร์นิเจอร์ลังลักค่ะลองไปพิมพ์ไปดูนะใครชอบแบบ feel แบบ minimal minimal เตียงนอนได้สองคน เตียงนอนได้สองคนแต่มันเล็กมันห้าฟุต ก็เราไม่คิดว่าเราจะมีใครมานอนด้วยไงแล้วก็เตียงห้าฟุต เราไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งเราจะมีผู้ชายไงเราลูกสาวคนเดียวแล้วก็นอนห้าฟุตก็กิ้งไปดิห้าฟุตนอนคนเดียวก็ฉ่ำแล้วเนี่ย ห้าฟุต เตียงนอนห้าฟุต นี่จริงมันเปิดไฟได้แต่เหมือนไฟมันน่าจะขาดแล้วมันเปิดไม่ได้ก็ฉันก็จะไม่ได้แบบ ใช่หกฟุตแต่ว่าห้องมันเล็กที่ไม่เอาหกฟุตเพราะว่าเพราะว่าห้องเล็กห้องนอนเล็ก ห้องนอนเล็กค่ะก็เลยแบบแค่แค่แบบ ห้าฟุต ห้องนอนมันเล็กถ้าเป็นห้องใหญ่ฉันก็เอาเตียงใหญ่แล้ว มันเป็นห้องที่ดิฉันไม่ได้คิดว่าดิฉันจะซื้อก็ที่เคยเล่าให้ฟังไงห้องนี้ปกติก็ทำห้องเดียวเป็น ห้องเดียวพ่อให้พ่อกับแม่อยู่แล้วเขาก็ไม่อยู่เขาไม่นอนในห้อง เขาไม่นอนในห้องดิฉันก็งงเหมือนกัน สุดท้ายก็มันก็เลยกลายแต่ก่อนมันก็เป็นแค่ห้องเก็บของเอาไว้รับแขก ตอนนี้ฉันเป็นพระก็ เอาเก็บไว้ไว้สำหรับเวลาพระมาพักหรืออะไรเงี้ย ดิฉันสึกมาดิฉันก็เลยเข้ามาอยู่ ฉันก็เลยเข้ามาอยู่ก็เลยกลายเป็น ห้องบรรทมของดิฉันไป ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ห้องนี้ก็เลยกลายเป็นห้องบรรทม เป็นพระตำหนัก เก้าอี้ไม่แพงค่ะ อยากจะเปลี่ยนด้วยซ้ำนะเดี๋ยวว่าอยู่บ้านใหม่ไม่ใช้เก้าอี้แบบนี้ละ จะใช้เก้าอี้ที่มันเป็นแบบ บ้านใหม่มีสองห้องนอนค่ะมีแค่สองห้องนอน ข้างล่างหนึ่งห้องข้างบนหนึ่งห้อง สองห้องนอน ไม่เอาห้องนอนเยอะค่ะ สองห้องนอน เห็นแบบบ้านดิฉันหรือยังดิฉันเคยให้ดูแล้วนี่ไงเดี๋ยวให้ดู เตรียมยกเสา เตรียมยกเสา แบบบ้าน นี่อันนี้เป็นแบบบ้าน แบบบ้านนะคะนี่มองจากมุมข้าง มุมข้างอันนี้เป็นแบบแบบ นี่สองห้องนอนห้องนอนก็คือสองห้องนี้ อยู่ฝั่งนู้นมันอยู่ฝั่งนี้นี่สองห้องนอนอยู่ฝั่งนี้ ข้างล่างเป็นห้องแม่ข้างบนเป็นห้องดิฉัน สวยเอ่อบอกเขาว่าเน้นความเรียบหรู เรียบหรูมี feeling แบบมีความเป็น feeling แบบ มินิมอลนิดนึงมินิมอลยังไงสองชั้นไม่รู้นะ แล้วตรงนี้ก็จะมีระเบียงเห็นไหมเนี่ยห้องทำงานที่เล่าให้ฟังข้างบนเนี่ยเนี่ยข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องทำงานขอหน้าต่างกว้างๆแบบนี้เลยเป็นบานเฟียม ดิฉันจะทำเป็นบานเฟียมเนี่ยสี่ช่องแบบนี้เลยเปิดปิดได้บานเฟียมสำหรับเวลาแบบแล้วตรงนี้จะเป็นระเบียงเห็นไหม มันจะมีระเบียงออกมาข้างนอกไว้สำหรับแบบ เอ่อเราแบบตอนเย็นแดดร่มแล้วเราอยากมานั่งรับบรรยากาศตอนเย็นเราก็เปิดบานเฟียมออกมาแล้วเราก็มานั่งอาจจะมีแบบโต๊ะ เก้าอี้สักตัวหนึ่งข้างล่างก็เป็นห้องทำงานนะคะ ข้างล่างก็เป็นห้องห้องห้องโถงก่อนขึ้นบันไดก็จะเป็น ฟีลลิ่ง ใหญ่กว่าหลังนี้เยอะค่ะเพราะว่ามันมันสองชั้น นะคะ <laughs> น้องฟุกบอกว่า ขาดคนสวนค่ะแต่ว่าคนสวนต้องทำ โอ ที นะคะถ้ามาเป็นคนสวนบ้านพี่ต้องทำ โอ ที ได้ดึกๆบางทีอยากพี่อยากให้พรวนดินกลางคืนอย่างเงี้ยก็ต้องทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่รับค่ะ <laughs> ใช่ค่ะระเบียงเป็นกระจกนิรภัยค่ะระเบียงจะเป็นกระจกนิรภัย อันนี้จะเป็นข้างหลังอันนี้จะเป็นข้างหลังค่ะข้างหลังนี้จะเป็นครัว ครัวนี่ก็ขอสเปซแบบกว้างๆเลยสเปซแบบกว้างๆ เป็นห้องครัวอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนู่นนี่นั่น นี่มันจะเป็นแบบนี้ feel feeling แบบนี้ แป๊บหนึ่งนะคะ ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพร
ค่ะ
ปีนี้ส่งโค้ดที่ต้องส่งจากเซ็นทรัลไปให้ยังอะคะ
ในในเอ่อใน โอเคโอเคเดี๋ยวดูในในไอ้นี้ใช่ไหมคะในบ้านเขียวใช่ไหม
เออใช่ค่ะในบ้านเขียว
โอเคค่ะเดี๋ยว
แต่ในบ้านฟ้าแล้ว อันนี้เป็นแชร์คนแรกจะมีคนที่สองเดี๋ยวแบบจะส่งไปให้จะได้ไม่ต้องไปนั่งอ่าน
อ๋อโอเคแค่แชร์เนาะสองงานนี้เนาะ ค่ะค่ะ ได้ค่ะอย่าอย่าเรื่องจัดการเรื่องไอ้นี้ให้หนูด้วยนะ
เดี๋ยวจัดการเรื่องโอนค่ะเดี๋ยว
นะคะนะคะได้ค่ะขอบพระคุณค่ะ ครัวโอเคเลยครับเปิดล่วงไม่อับต้องอย่างนี้อยู่แล้วค่ะครัวแล้วก็เป็นไม้ระแนงอ่ะเป็นแบบเป็นระแนงแบบ กลางวันใช่ไหมเปิดฝั่งนี้มันก็จะเป็นช่องลมช่องลมช่องลมกลางคืนปุ๊บเราไม่อยู่แล้วก็ฟึบมาฝั่งนี้มันก็จะ มันก็จะปิด เข้าใจป่ะเข้าใจ feeling ป่ะ เข้าใจ feeling ไหม ที่จริงมันมีหลายรูปแต่ดิฉันไม่ได้ทำไว้ นี่ ประมาณห้าเมตรมั้ง feeling ดิฉันบอกขอโปร่งๆอย่างนี้เลยช่องนี้ไว้สำหรับแบบ แล้วก็ทำเคาน์เตอร์ทำอาหารทำครัวทำอาหารลมมันก็จะเข้านู่นนี่นั่นตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับแบบซักล้างนู่นนี่นั่นอะไรนู่นนี่นั่นนี่นั่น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  แล้วก็มีห้องน้ำด้วยครัวมีห้องน้ำแยกต่างหาก ชั้นล่างมีห้องน้ำสองห้องก็คือห้องน้ำตรงครัวกับห้องน้ำตรง ตรงห้องนอนแม่ เน้นให้แสงเข้าฉ่ำ ค่ะ เฮ้ย วาดวิมานในอากาศไปก่อน <laughs> วาดวิมานในอากาศไปก่อนนะคะจะได้หรือเปล่าไม่รู้ ส่งมาทางไหนเนี่ย นางบอกนางส่งมาให้แล้วอันไหนเนี่ย เดี๋ยวส่งมาให้ในไหนอะทำไมไม่เห็น พี่ส่งมาให้ในไหนทำไมไม่เห็นเลย
ไอไลน์ค่ะ
เบอร์อะไรอ่ะ
วันนี้ที่เราคุยกันมา
เนี่ยทำไมไม่มีเห็นไม่เห็นมีขึ้นเลยมีแค่ว่าไม่ต้องเซ็นอะไรเงี้ย
อ้าว เดี๋ยวนะที่ส่งของไปเนี่ยส่งของไปวันนี้ส่งไปหลายข้อความ
ไม่ขึ้นเลยอ่ะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อโอเคโอเคขอโทษค่ะหนูปิดโหมดเครื่องบินไว้ ขอขอโทษแล้วค่ะเดินดูอ๋อถูกก็ว่ามันไม่มี โอเคค่ะขอโทษขอโทษทีค่ะ ขอมาละ ใช่ใช่ใช่ ค่ะแล้วอย่าลืมอย่าลืมส่งใบหักภาษีให้หนูนะคะ ขอขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ จ้าจ้า <laughs> ฉันก็ว่าทำไมมันไม่ <laughs> ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ขอโทษค่ะคุณลูกค้า แพ้ผิดเอง แรงมาก มีคนขับรถหรือยัง ฟุกขับขับรถได้แล้วเหรอเก่งจัง ลูกค้าจ่ายเงินมาแล้วเลิศ จบค่ะ ดีลงานโอเคเดี๋ยวส่งอันนี้ให้บัญชีก่อนเลย จบโอเคค่ะทุกอย่างโอเค โอ้ทำไมไม่เน็ตให้ฉันแล้วเนี่ยหักสามเปอร์เซ็นต์ ส่งต่อเดี๋ยวว่าส่งต่อดีกว่า เหมือน วีนพี่ ต้องส่งค่ะ ส่งไปให้สำนักงานบัญชีก่อนเจ้าหน้าที่บัญชีก่อนให้เขาเก็บไว้ จะได้ยื่นภาษีเสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหนื่อยมาก เหนื่อยค่ะใครไม่เป็นแพ้ไม่เข้าใจ อืม ขอบคุณมากค่ะได้รับแล้วค่ะ ใบหักภาษี แชร์ แชร์ ชึบ แชร์ อืม โอ้ยส่งผิด สวัสดีทุกคนนะคะเดี๋ยวรอนะคะใครยังไม่ได้ติดตามติดตามช่องให้หนูด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุยกันกับอาจารย์เบียร์หนึ่งทุ่มนะจ๊ะ เดี๋ยวนะ ส่งต่อ ส่งต่อให้คุณ ส่งต่อให้คุณอะไรวะ นะมันทำไมไม่ขึ้นอ่ะ นี่ ส่งต่อให้คุณเมย์ ไปเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ท่านนะคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรารอคุยธรรมะกัน คือพรุ่งนี้จบงานเลยใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน ทุกคนใจเย็นนะ เสื้อนะเสื้อน่ารักอัศวินเซเลอร์มูนโหลโหลพาจารย์อะไรตี ตีอะไรโลกตีอะไร ตีอะไรเธออะตีอะไร ตีมันมีหลายตีนะอย่าให้พูดนะ อยากพูดเหมือนกันแต่กลัวไร้บิน ทีมงานลูกน้องหนูหลายคนอยู่นะคะแต่เอาตามที่สะดวกได้เลย เขาน่ารักมากเลยนะวันนั้นที่เขาส่งเขาส่งเขาส่งสินค้ามาให้ดิฉันรีวิวช้าเขาบอกว่าอยากจะส่งขนมไปให้ด้วย <laughs> วันอาทิตย์ที่ช้า <laughs> ทีมงานอยากขอโทษน่ารักมากเลยอ่ะ เขาจะส่ง ขอบคุณมากๆเช่นกันนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะเอเจนซี่ที่นี่ดีมาก อืมวันนั้นไงที่ส่งไก่มาให้รีวิวช้า <laughs> นะครับ นะครับมีจะส่งขนมตามมา อืม มีจะส่งขนมตามมาทีหลังนะคะจบ รอหนึ่งทุ่มวันนี้เหลืออีกหกนาทีจ้า เหลืออีกหกนาทีจ้าแม่ พี่แพรรี่มีใครบ้าง พี่ขออนุญาตเอากาแฟกับปลาปักตะกร้าได้เลยค่ะ อาจารย์เบียร์ขึ้นไลฟ์แล้ว เดี๋ยวน่าจะขอเชิญมาแป๊บหนึ่งนะคะดิฉันก็เตรียมพร้อมอยู่เหมือนกัน แป๊บหนึ่ง ไม่รู้เลยว่าเขาจะคุยเรื่องอะไรกันไม่ทราบค่ะ คุยได้ทุกเรื่องค่ะดิฉันเป็นคน คุยได้ทุกเรื่อง ไม่ต้องทาปากวันนี้มาลุกชายแท้ ลูกชายขึ้นมหนึ่งปีนี้เกิดวันเดียวกับแพรรี่ด้วยค่ะน้องเป็นหนุ่มแล้วนะคะปีมหนึ่งก็เริ่มเป็นหนุ่มละ เริ่มเป็นหนุ่มแล้วคุณแม่ก็จะปวดหัวนะคะ มีลูกที่กำลังโตก็จะปวดหัวนิดนึง ดิฉันว่าดิฉันจะไปเอาอะไรมารอวะ ดิฉันว่าดิฉันจะไปเอา เอาปลาเอาอะไรมารอนี่วะแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณนะคะเตรียมเลยเตรียมเลยกดไลค์กดแชร์ไปเดี๋ยววันนี้คุยกับอาจารย์เบียร์ ค่ะ อาจารย์เบียร์เขาไลฟ์ช่องไหนอ่ะดิฉันต้องไปตามเขาก่อนหรือเปล่า อาจารย์เบียร์เขาอยู่ช่องไหนอ่ะทุกคน เขาต้องไปขึ้นไลฟ์ยังไงอ่ะเดี๋ยว เขาอยู่ช่องไหนอ่ะคนตื่นทำเหรอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คน อ่ะเขาบอกว่าเฉพาะเพื่อนเท่านั้นฉันต้องไปกดติดตามก่อนหรือเปล่านี่กดติดตาม กดติดตามแล้ว ต้องบอกให้เขากดติดตามดิฉันด้วยเปล่าวะหรือดิฉันต้องเอาช่องที่ อาจารย์ต้องกดติดตามดิฉันด้วยนะ ทุกคนบอกให้อาจารย์กดติดตามช่องดิฉันหน่อยสิดิฉันกดติดตามช่องอาจารย์ไปแล้วไปทุกคนจ๋า คนกวนอาจารย์เบียร์เยอะมากเยอะกว่าแพรรี่โดนอีกมันแล้วแต่ค่ะเพราะว่าอาจารย์คนเขาดูเขาเยอะดิฉันคนคนดูดิฉันตอนนี้ไม่ได้เยอะแล้วก็ไม่แปลกที่คนกวนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ของอาจารย์คนเขาดูเขาเยอะจริงเขาไลค์คนดูเขาหลักหมื่นหลักอะไรก็เป็นเรื่องปกติค่ะ หักภาษีที่จ่าย สวัสดีค่ะ ดิฉันจะได้อะไรอาจารย์ขึ้นหรือยังทุกคนช่วยแจ้งข่าวด้วยนะยังไงอะไรยังไงก็แจ้งข่าวกันด้วย อาจารย์เขาขึ้นหรือยังหรือว่าอะไรยังไง เหรอ เดี๋ยวดูก่อน ทำไมดิฉันค้นหาอาจารย์ไม่เจออ่ะ ใช่เขาบอกเฉพาะเพื่อนเท่านั้นน่ะ ทุกคนบอกให้อาจารย์กดติดตามช่องดิฉันหน่อยสิดิฉันจะได้แบบขอขึ้นได้ ไม่เห็นแล้วแต่เขาบอกเฉพาะเพื่อนเท่านั้นน่ะ รบกวนให้อาจารย์กดติดตามช่องนี้ได้ไหมคะ หรือดิฉันต้อง ต้องไปห้องอาจารย์อาจารย์เขาต้องการยังไงคะสอบถามให้หน่อย ให้ให้ดิฉันเข้าไปไปห้องอาจารย์ใช่ไหม ใช่ไหม ถามอาจารย์เลย ใช่ไหมเอาโอเคโอเคโอเคลงได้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 ไม่มีปัญหา
เฮ้ย อ๋อ สเลบลู